รู้เรื่องเลยครับ ทหารเอกเอาแล้วครับหมดยกที่สามเอาจิ้มไปทีหนึ่งครับมีแถมอ่ะ
ดูภาพช้านะครับดูภาพช้าดูภาพช้าดูภาพช้าบนจอเลยครับดูภาพช้าเลยครับ
ผู้ปัญหานะครับ
ดูเลยครับดูนะครับดูที่จอเลยครับ เสียงระฆังมีไหมเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย ในสนามมาเปิดเสียงดูภาพช้าอีกทีนึงขอภาพช้าอีกทีครับทีมงาน organizer ขอภาพช้าอีกครั้งนึงครับ เอาเพื่อความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เพื่อความยุติธรรมกับทุกฝ่ายดูภาพช้านะครับแล้วก็ขอเสียงระฆังด้วยนะครับ organizer ซาวปิดก่อนครับซาวปิดก่อน เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ดูเลยครับ นี่ไงเอาไงพี่เอาไงพี่เอาไง เดี๋ยวนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นครับ ก็มันไม่ปล่อยมาให้ไง ก็มันไม่ปล่อยมาให้ไง
ไม่ได้ยินเสียงระฆังอ่ะเมื่อกี้
ที่รับชมอยู่หน้าจอนะครับ หรือโลกออนไลน์ครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับชอบแบบไหนเชียร์เลยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ เพชรตาเสือครับไปกองกับเพื่อนชัยนาท
กรรมการดู
ไม่ถอยครับทางเอกเดินต่อครับ ติดครับ เริ่มติดครับ ที่มวยชัยชันชัดเจนครับตอนนี้นี่เริ่มจะออกค่อนข้างที่จะ โอ้พอเล็กดีนี่
ขอโทษนะครับ ตามกติกาผมบอกมาแล้วดูภาพช้าเพราะฉะนั้นคู่นี้ระฆังดังก่อน ขอยกเลิกคำตัดสินนะครับ แป๊บนึงขอถามกรรมการก่อน
มวยคู่นี้นะครับ เราดูกันหลายครั้งแล้ว น้ำเงิน ต่อยจนที่ว่าระฆังดังขึ้นแล้วยกเลิกไม่หมดแล้ว ฉะนั้นถ้าตามกติกา น้ำเงินชนะฟาวล์ครับ
ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะหลายเสียงหลายฝ่าย ภาพที่เห็นผมเอาตามกติกาของกรรมการ ผมไม่ใช่กรรมการ เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นภาพทุกคนเพราะฉะนั้น ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพราะเราเอาตามกติกา
พี่สำเริง พี่จะเอายังไงมันอยู่ที่พี่พี่เป็นประธานผู้ตัดสินคนอื่นไม่มีสิทธิ์ อยู่ที่พี่พี่จะยกเลิกหรือพี่จะ ไม่ต้องไปให้เหตุผลแล้วมันเสียเวลาพี่เข้าใจยังไง
ขออนุญาตนะครับผม
พี่จะเอายังไงพี่ก็บอกเลยเข้าใจยังไงอยู่ที่พี่พี่เป็นประธานผู้ตัดสิน
ผมจะเป็นคนจับเวลาทางด้านบนนี้นะครับ นาฬิกานี้คือเวลาที่เหลือ1วินาทีนี่คือเวลาของที่พักยกครับ แล้วผมทำการ stop ไว้เพื่อเรายกใหม่เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ทุกท่านดูสักครู่นะครับ อันนี้มันเป็นเวลาของการพักยกครับ เพราะว่าที่ stop ไว้เนี่ย ถ้าหมดปุ๊บเวลาจึงจะเริ่มยกใหม่นะครับ แล้วก็มวยได้มีการตัดสินไปแล้ว ก็เลย stop ไว้
มันอยู่ที่ประธานผู้ตัดสินคนอื่นไม่มีสิทธิ์
ก็ตัดสินไปแล้วเมื่อกี้
กลับไปกลับมาไงแต่รีบตัดสินนะ
ตัดสินไปแล้วนี่
ที่ลุงยกเลิกไอ้นี่ตัดสิน
ขออนุญาตแฟนมวยที่เคารพครับ มวยคู่นี้ เพื่อเป็นการแก้สถานการณ์ให้เกิดความเรียบร้อย นะครับแล้วมันเป็นการที่ว่า ก้ำกึ่งอะไรทุกอย่างเราก็เห็นหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะฉะนั้น มวยคู่นี้ ขอยกเลิกการแข่งขันครับ